เปิดชีวิตของคุณอิศริยาค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกมากความสามารถนะคะสำหรับสาวเอ๊ะอิศริยาค่ะ ที่หลายคนเองรู้จักกันดี เธอก้าวเข้าสู่วงการมาตั้งนานแล้วแหละค่ะ ในอดีตเชื่อว่าหลายคนต้องจำกันได้ เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มีผลงานมาอย่างมากมายเลยละค่ะ หากใครติดตามผลงานของเธอและก็ล่าสุดนี้นะคะ ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปติดตาม เพราะว่าดีกรีเธอเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเลยค่ะ ไม่ธรรมดาเลย ดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์กันแล้ว รวมถึงเป็นผู้จัดละครคนเก่งอีกด้วย ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานเธอนะคะ ในปีนี้เนี่ยมีให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ